พี่ขอแนะนำตัวก่อนนะ
ครับผม
น้องมีบัตรประชาชนไหม
ไม่ได้เอามาครับ
มีอะไรบ้างเอกสาร
เอกสารที่ร้านเลย
ไม่ของประจำตัวน้อง อ่ะฝากก่อนนะเอาโทรศัพท์วางก่อน พี่แนะนำตัวนะ
ครับผม
พี่ชื่อปฐม เอมโอษฐ์ ป้องกันจังหวัดสมุทรสาคร
ครับ
ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ซึ่งเนื่องจากมีเรื่องร้องเรียนว่าน้องร้านตรงเนี้ยเปิดขายจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมายน้องทราบนะผิดกฎหมาย ก็เลยมาดำเนินการตรวจสอบวันนี้พบว่ามีการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งสักครู่เนี่ยมีเจ้าที่เข้ามาซื้อ 2560 ประกอบข้อ 4 ตามประกาศกรมพาณิชย์เรื่องกำหนดให้บารากูและบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าต้องห้ามตามพระราชบัญญัติปี 2557 ต่อไปพี่ขออนุญาตแจ้งสิทธิ์น้อง